ภาษาอังกฤษว่างวันไหนก็มาทำวันนี้ ขอเสนอต่อไป จากตอนแรกที่เราได้เริ่มเรียงตามตัวอักษรมาก็คือ A B C วันนี้มาถึงตัว D แล้ว ทบทวนนิดหนึ่งก่อนนะครับ A ก็คือ able bodied ร่างกายกำยำชายฉกรรจ์ B ก็ beat around the bush พูดจาอ้อมค้อม พูดจาไม่ตรงประเด็น C ก็ cut corners ทำแบบลวกๆ ชุยๆ วันนี้สำนวนจะขึ้นต้นด้วยตัว D แล้วเผอิญเนี่ยสำนวนเนี้ยมันไปมีความหมายเหมือนกับสำนวน beat around the bush นะครับ ที่แปลว่าอ้อมค้อม ก็คือสำนวนวันนี้คือ dance around the subject dance around the subject ถ้าแปลตรงตัวก็คือเต้นไปรอบๆหัวข้อ หรือเต้นไปรอบๆประเด็น ซึ่งมันแปลแล้วงงๆนะ เต้นแบบไหนของมันนะครับบางที subject ก็แปลว่าวิชาด้วยเช่นกันในกรณีนี้เนี่ยฮะ dance around the subject ความหมายเท่ากับ beat around the bush ก็คือพูดจาอ้อมค้อมพูดจาไม่เข้าประเด็นนะฮะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่ง Stop dancing around the subject. It's a waste of time. หยุดพูดจาอ้อมค้อมสักทีเถอะ มันเป็นการเสียเวลานะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Quit dancing around the subject. Let's get to the point. เลิกอ้อมค้อมกันเถอะ เข้าประเด็นเลยดีกว่า เข้าประเด็นเลยดีกว่านะครับตอนส่วนท้ายนี้ก็จะแถมนิดนึงก็คือว่า ถ้ากรณีของการพูดอ้อมค้อมเราบอกไปแล้วใช่ไหมถ้าเราจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วชวนคู่สนทนา พูดว่า เออ เข้าประเด็นเถอะ พูดให้มันตรงประเด็นดีกว่า ให้พูดว่า Get to the point. Get to the point นะ Let's get to the point. เข้าประเด็นกันเถอะกับอีกตัวนึงคือ cut to the chase. Cut to the chase นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้ก็จะแปลว่า ช่วยพูดให้ตรงประเด็น cut to the chase, get to the point นะฮะจำประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า See you again next clip. Bye.